ไม่ควรจะปล่อยให้จบแบบ ลอยไปตามลม คงทราบพอดีนะฮะสภาล่มมาสองวันด้วยเจตนาตั้งใจทำให้ล่ม ของพรรคไหนคงจะรู้กันอยู่แต่ตอนนี้นี่เกมต่อไป ก็คือ เอาละ รอยติของหมอคุณหมอเปรมศักดิ์ยังค้างอยู่ในสภา และทางเพื่อไทย ก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็จะคุยกันนะพรุ่งนี้คุยกันในพรรค เจตนาของพรรคเพื่อไทยก็คือว่า จะ ขอมติ พรรคเพื่อไทยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความครับว่าการแก้รัฐธรรมนูญ สภาทำได้หรือไม่ได้ เรื่องนี้ แน่นอนนะ คาดหวังจะแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ภายในรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้แต่ว่าทิศทางต่อไปจะเป็นยังไง ประชาชนอยู่ตรงไหนในโจทย์ของการแก้รัฐธรรมนูญเราจะคุยกับท่านอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธิ์ท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์คงไม่ได้เห็นรัฐธรรมนูญใหม่นะ ภายในปี
คือ
รัฐบาลชุดนี้มั้ง
การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเรายังมีโอกาสได้เห็นฮะ
ได้เห็นอีกเหรออาจารย์
แต่ว่ายังมีโอกาสมีโอกาส
ครับ
มันมีรัฐธรรมนูญมันมีทั้งแก้รายมาตรากับ แก้แบบว่าให้มีสสรมาร่างใหม่
อ๋อนี่เราพูดถึงแก้สสร
ที่จะไม่ทัน อ่าที่จะไม่ทันภายในสภาชุดนี้คือการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภายในสภาชุดนี้
ครับ อ่า
ดูรูปการแล้วมันชักจะไม่ทันแล้ว
จะบอกใหม่ไม่ทันแล้วอืม
นะเพราะว่ากว่าจะ เอ่อ แก้รัฐธรรมนูญให้มีสสรเสร็จ ทำประชามติ
ครับ
ใช่ไหมครับพอผ่านถึงทูลเกล้าประกาศใช้ถึงจะมาเลือกสสร แล้วถึงจะเริ่มต้นพอมีสสรถึงจะเริ่มต้นร่างรัฐธรรมนูญพอร่างเสร็จปุ๊บก็ต้องมาทำประชามติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ ครับ
สภาชุดเนี้ยเหลือแค่สองปีกับไม่ถึงสามเดือนละ
ครับ
นะครับก็ยากจะเห็น แต่ถามว่าภายในสองปีที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะมีการ แก้รัฐธรรมนูญให้มีสสรก็ยังไม่ ยังไม่สิ้นความเป็นไปได้นะ
จะเป็นไปได้เหรอช่องทางไหนอาจารย์
ยังเป็นไปได้อยู่แต่ว่าเรื่องที่มันยากสุดก็คงจะอยู่ตรงที่ เอ่อ สองประเด็นครับหนึ่งคือสว
ครับ
ต้องเห็นชอบด้วยอย่างน้อย
หนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยสวชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ยังยากที่จะได้
ยาก ยาก
หนึ่งในสามนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อ ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับท่านบอกว่า เอ่อยังไงรับคำร้องไว้แล้ว ชี้ขาดมาอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็ยังไม่ง่าย นะครับที่จะผ่านสามวาระ
ต้องเจอด่านสวอยู่ดีอย่างน้อยหนึ่งในสาม
นะครับ ใช่ครับแต่ถ้าคุณคุณวิสุทธ์ลองคิดดูนะ
ครับ
สมมติสมมตินะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกว่าต้องทำประชามติก่อนถึงพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสตรได้
ครับ
สมมติท่านออกมาแบบนี้ แล้วเกิดทำประชามติแล้วประชาชนเสียงข้างมาก เห็นควรที่มีการร่างใหม่
ครับ
อย่างเงี้ยสวจะขัดไหม ก็อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นที่สวจะไม่ขัดถูกไหมครับ
ผมไม่มั่นใจนะ
อ่าแต่ว่าเรื่อง
เพราะว่าสวจะฟังหรือเปล่า
แต่เรื่องมันซับซ้อนเรื่องมันยุ่งยากและซับซ้อนกว่านั้น
ครับ
นะครับที่ผมจะได้อธิบายตรงนี้ต่อไปนะครับแต่ว่า เอ่อพูดตรงๆเลยเนี่ยนะครับ ผมใช้คำแบบนี้น่าจะถูกต้องกว่าภายใต้สวชุดนี้ครับ ยาก
ภายใต้สวชุดนี้ยากเออ
ใช่ครับ ส่วนสภาผู้แทนเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของสามพรรคเนี่ยนะครับเอ่อ จะจับคู่กันคู่ไหนเพื่อผลักดัน นะครับคือการแก้กฎหมายพรบต่างๆเนี่ย ถ้าหากสามพรรคนี้นะครับสองพรรคขึ้นไปเขาจับมือกันได้ก็แก้สำเร็จ เพราะได้เสียงเกินครึ่ง
เกินครึ่งของสภา
ก็คือระหว่างพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทยอันนี้ผมพูดไล่ตามจำนวนสสนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าหากเรื่องใดประชาชนกับเพื่อไทยจับมือกันก็ไม่ต้องพึ่งภูมิใจไทย
อืม
หรือถ้าเพื่อไทยจับมือภูมิใจไทยก็ไม่ต้อง
พึ่งประชาชน
พึ่งพรรคประชาชน ซึ่งเรื่องนี้เราเห็นแล้วว่าพรรคเพื่อไทยเขาปล่อยมือพรรคประชาชนแล้ว คือใช้คำว่าปล่อยมือก็อาจจะไม่
อ่า
อาจจะหนักกว่าปล่อยมือนะ
ผม ผมว่าเขาเรียกกันออกไปข้างนอกกันออกนอกสมการไปแล้วเนี่ยผมก็ใช่ไหมนะ
คือหักกันแล้ว ใช้คำว่าหักหักกันดีกว่า หักกันไปแล้ว
เออหักกันเลย
นะครับก็แปลว่าถ้าเขาจะผ่านรัฐธรรมนูญได้เนี่ย นะครับที่จะมีสสร เพื่อเป็นไปตามนโยบายที่หาเสียงไว้เนี่ยเขาก็ต้องไปจับมือกับประชาชนไง
อืม
เพราะว่าเขาไม่เอาไม่เอาไม่จับมือกับประชาชนทุกทีไม่จับมือประชาชนก็ต้องจับมือภูมิใจไทยโทษที
คงไม่แล้ว เท่านั้น
ใช่ครับเพราะเพราะต้องได้ ถ้าไม่จับมือประชาชนก็ต้องภูมิใจไทยถึงได้เสียงเกินครึ่งสภาผู้แทนแล้วเพื่อได้สวหนึ่งในสามก็
ครับ
จับมือภูมิใจไทยยิ่งต้องจับมือเลย
ครับ
และแนวทางที่พรรคเพื่อไทยเขาทำเนี่ย เขาก็ไม่ได้อ้อมค้อมนะครับคุณวิสุทธิ์ท่านผู้ฟังครับ ก็ไม่ได้อ้อมค้อมขนาดที่ว่า เอ่อปิดปิดบังบังให้เรามาเดาเจตนากันนะว่าเขาเจตนาทำให้สภามันล่มเขาแถลงเลยว่าเขาเจตนาครับ
อืม อ่าใช่
เจตนาหยุดเขาบอกว่า เอ่อ ไม่เห็นด้วยหรอก กับการทำให้สภาล่มแต่มันจำเป็น
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าเดินหน้าต่อไปเนี่ยสวหนึ่งในสามไม่ได้
ไปไม่สุด ครับ
มันก็เสียของ แล้วกว่าจะเสนอญัตติใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่รู้อีกนานแค่ไหน ดังนั้นเพื่อให้
ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่ได้แก้แต่ต้องแก้ได้เขาใช้คำนี้นะ
อืม
ก็เห็นควรต้องหยุดไว้ก่อนเพราะแนวทางของพรรคประชาชนคือได้แก้ แต่แก้ไม่ได้ ถ้าจะแก้ได้ต้องมีสวหนึ่งสามเป็นชอบด้วยแล้วเมื่อสวเขาไม่ยอมประชุมด้วยอ่ะ มีแค่สามสิบสองคนที่เสียบบัตรนะฮะ
ครับ
อ่าที่เหลือเขาไม่ประชุมด้วยอ่ะเขาบอกว่าที่ประชุมอยู่เนี่ยมันขัดคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ มันไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันจะได้หนึ่งในสามได้ไงเพราะสามสิบสองคนมันแค่ครึ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่งของหกสิบเจ็ดคนต้องหนึ่งในสามใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อไทยก็พูดแบบนี้ก็มีเหตุผลว่าเดินหน้าต่อไปมันก็
ไปไม่ได้
ไม่สำเร็จ ดังนั้นหยุดไว้ก่อนด้วยการทำให้องค์ประชุมมันล่ม ทีนี้เมื่อหยุดไว้ก่อนนะครับ ก็ต้องมารอดูครับว่าหยุดไว้ก่อนเพื่อให้แก้ได้เนี่ย ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคืออะไร ดังนั้น คนก็จับตาดูพรรคเพื่อไทยครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยมติว่ายังไงดำเนินการยังไงต่อ ผมก็อย่างนี้ครับว่าก็คงจะได้แนวทางส่งศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็เพื่อจะทำให้พรรคภูมิใจไทยเห็นชอบด้วย
ครับ
ถึงจะเดินหน้าต่อได้ครับ
เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงแก้ แก้เฉพาะ รายมาตราคืออันนี้ด้วยปะที่ที่ถ้าเกิดจะแก้รายมาตรา
คือผมเรียนว่าจะแก้รายมาตรา หรือจะร่างใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องมีสวหนึ่งในสามเห็นชอบด้วย
เออยังไงก็หลีกไม่พ้น
อ่าแต่ว่าจะมีทำประชามติหรือไม่อยู่ที่ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไร ไอ้เรื่องสวหนึ่งในสามนะครับแก้เรื่องไหนก็ต้องมีสวเห็นชอบด้วยหนึ่งในสามครับ
อืม ยังไงก็ต้องมี
มันคือล็อกของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ที่เขาเอามาล็อกไว้
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าตอนปีสองห้าสามสี่เนี่ยอาจารย์มีชัยร่างรัฐธรรมนูญ ให้รสชในปีสามสี่พลเอกสุนาคำประยูรเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วมันก็จบด้วยเหตุการณ์พฤษภาสองห้าสามห้าใช่ไหมครับจบด้วยการนองเลือดเนี่ย
ก็เดินเดินเดินลื้อ
นะครับ ก็โดนแก้เยอะไงครับหลังเหตุการณ์พฤษภาสามห้าก็แก้ทีเดียวสี่มาตราปีสามแปดก็แก้ทั้งฉบับเลยนะครับตั้งแต่หมวดสามเป็นต้นไปยกเลิกหมดเลย
ครับ
นะครับใช้ถ้อยคำใหม่หมดเลยตั้งแต่หมวดสามเป็นต้นไปพอถึง ปีสองห้าสามเก้าก็แก้อีกทีนึงที่ร่างใหม่ทั้งฉบับเลยกลายเป็นฉบับสองห้าสี่ศูนย์มาแทน เมื่ออาจารย์มีชัยได้มาร่างใหม่ครั้งหนึ่งก็คงจะหาวิธีการป้องกันไง ว่าคราวนี้จะต้องไม่มีใครมาแก้รัฐธรรมนูญหรือว่าร่างใหม่อีกแล้วหรือต้องยากมาก
ครับ
ก็เลยใส่ล็อกเข้ามางานล็อกชั้นที่หนึ่งก็คือ ต้องมีสวหนึ่งในสามเห็นชอบด้วย ปกตินะครับ เรื่องที่ห้ามแก้เนี่ยมีแค่สองเรื่อง นะครับถ้าไม่ใช่สองเรื่องนี้นะครับถ้าได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งของสองสภาแก้ได้หมด
ครับเรื่องอะไรฮะ
สองเรื่องที่ห้ามแก้นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่มาตราสองร้อยห้าสิบห้าของรัฐธรรมนูญนะครับนั่นคือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้แก้ไม่ได้
ครับ
อันที่สองครับรูปแบบของรัฐที่เป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียว แบ่งแยกไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ห้ามแก้
แก้ไม่ได้
ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นครับแก้ได้หมดฮะ ถ้ามีเสียงเกินครึ่ง ของสองสภา แต่ปรากฏว่าแม้จะมีเสียงเกินครึ่งของสองสภาซึ่งที่ผ่านมานะครับในอดีตเนี่ย รัฐธรรมนูญก็แก้ได้ละถ้ามีเสียงเกินครึ่งถ้าไม่สองเรื่องที่ผมที่ว่าไป
ครับ
แต่คราวนี้ครับ ตั้งแต่หลังประกาศใช้ในปีหกสิบเนี่ยนะครับมีการเสนอยติแก้รัฐธรรมนูญไปนะครับยี่สิบกว่าครั้ง ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดครั้งเนี่ยรวมถึงล่าสุดนี่นะครับ แก้สำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียวคุณพิสุทธิ์
เราแก้เฉพาะประเด็นเรื่องเขตเลือกตั้งกับ
ก็คือเรื่องของระบบเลือกตั้งสสจากบัตรใบเดียวกับมาระบบสวโดยมีสิบสามครั้งคือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
กับเลือกตั้งเขาเองด้วย
ที่มีเสียงสสและสวเกินครึ่งแล้ว
ไม่ผ่าน ครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็แก้ได้แล้วถ้าจะเป็นแต่ก่อนก็เป็นกระบวนการเหมือนปกติครับเมื่ออำนาจของคณะรัฐประหารจบไป นะครับก็จะเกิดการแก้รัฐธรรมนูญให้กลับมาสู่ ประชาธิปไตยครั้งหนึ่งนะครับเป็นกระบวนการกลับสู่ประชาธิปไตย
ครับ
รัฐธรรมนูญที่คณะรัฐประหารร่างไว้เนี่ยก็จะมาแก้ไขกันให้เป็นประชาธิปไตย นะครับเหมือนทุกครั้งอ่ะเหมือนหลังปีสองห้าสามสี่เนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์พฤษภาสามห้าก็มาแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย
ครับ
แต่คราวนี้ครับ แก้ไม่ได้ครับ ก็อย่างผมเรียนไปแล้วนะครับในยี่สิบกว่าครั้งเนี่ยนะครับมีสิบสามครั้งที่เสียงเกินครึ่งแล้วจะแก้ไม่ได้ เพราะไม่มีสวหนึ่งในสามเห็นชอบด้วย คือสวเห็นไม่ชอบเห็นชอบไปถึงหนึ่งในสาม นะครับแม้จะมีเสียงเกินครึ่งก็แก้ไม่ได้นี่คือล็อกที่อาจารย์มีชัยล็อกไว้ แล้วล็อกที่สองนะครับคือถ้าหากเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดหนึ่งหมวดสอง เรื่องอำนาจหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระแล้วก็เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ถ้าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญดังเรื่องที่ว่าไปนะครับจะต้องทำประชามติก่อนประกาศใช้ ไม่ได้แปลว่าทำประชามติก่อนเสนอร่างนะ เสนอร่างมาแล้วนะครับผ่านวาระหนึ่งเห็นชอบวาระสองไปยติวาระสาม แต่รับทั้งฉบับเพื่อประกาศใช้เป็น เพื่อประกาศใช้เนี่ย พอผ่านสามวาระแล้วผ่านวาระที่สามแล้ว ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้ทรงลงพระปรมาภิไธย ถ้าเป็นเรื่องที่ว่าไปนะครับคือเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสอง ถ้าเป็นการแก้หมวดหนึ่งหมวดสองเป็นเรื่องการแก้ไขเรื่องสศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระเรื่องอำนาจหน้าที่นะ หรือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้าเป็นเรื่องที่ว่าไปนี้นะครับเมื่อผ่านวาระสามแล้วก่อนนำขึ้นทูลเกล้าให้ทรงลงพระปรมาภิไธยต้องมีการทำประชามติก่อน ถ้าประชามติผ่านถึงทูลเกล้าถ้าประชามติไม่ผ่านก็ไม่ทูลเกล้า อันนี้นะครับคือเรื่องที่มันเป็นความยาก ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อมันคือสิ่งที่อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ได้ล็อกเอาไว้ครับให้มันแก้ยาก
ผมผมฟังอาจารย์แล้วพูดตรงผมคิดโอกาสที่จะได้แก้แทบจะเป็นไม่ได้นะไม่ว่าวิธีไหนอาจารย์ ไหนคุณต้องก็จะฝ่าด่านหนึ่งในสามเนี่ย
ครับ ทีนี้ ที่ผมเรียนไปนะครับถ้าหากเป็นการแก้รายมาตราเนี่ย หนึ่งในสามยังมีโอกาสอยู่นะ ในมาตราที่สวเขาเขาเห็นชอบด้วยโอกาสยังมี
มีโอกาสอยู่เหรอ มันอยู่ที่ประเด็นการแก้สิ
คือ ยังมีโอกาสครับถ้าหากเป็นเรื่องรายมาตรานะแล้วแต่ว่าเรื่องไหน แต่การร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ยาก
ยากละ ยากละ
ยากที่สุดแต่อย่าลืมนะครับ พรรคภูมิใจไทยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขัดขวางนะเขาไม่ได้คัดค้านนะ
อ่าเขาก็พูดอยู่แต่แต่เชื่อได้เปล่าไม่รู้
เขาเพียง อ่าทีนี้ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทย นะครับเขาทำให้พรรคภูมิใจไทย เอ่อ เชื่อได้ว่าที่ทำอยู่นี้ไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญเพราะถามศาลแล้ว หรือทำขั้นตอนตามที่ศาลบอกครบแล้ว โอกาสที่ชวนพรรคภูมิใจไทยมาร่วมยังมีอยู่ นะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าแนวทางของพรรค เพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยนะครับในการมีสสรเขาก็แตกต่างกัน
ครับ
พรรคเพื่อไทยเขาจะขอร่างใหม่โดยที่ไม่ ไปแตะต้องหมวดหนึ่งกับหมวดสอง
ของพรรคเพื่อไทยนะ
หมวดทั่วไปกับมหากษัตริย์
อ่า
ใช่ครับส่วนพรรคประชาชนเขาบอกว่าเอ๊ะถ้ามันเกี่ยวข้องกันยังไงก็น่าจะพอแก้ให้รับกันไปได้ใช่ไหมในหมวดหนึ่งหมวดสอง
ครับ ใช่ใช่ครับ
คือ ตรงเนี้ย พรรคภูมิใจไทยก็พูดทำนองเดียวกัน ว่าจะไม่ขอ ไปแตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสองนั่นพรรคเพื่อไทยจึงมีโอกาสคุยกับภูมิใจไทยได้มากกว่า เพราะพรรคเพื่อไทยเองก็ได้ประกาศแล้วว่าจะไม่ไปร่างหมวดหนึ่งหมวดสองใหม่ จะไม่ยุ่งหมวดหนึ่งหมวดสองอ่ะเจ้าของเดิมเลย
ครับ
ทีนี้ผมก็เรียนงี้นะครับว่ารัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกนี้นะครับ ไม่ได้ห้ามแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง ที่ห้ามคือห้ามแก้ไขระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วห้ามแก้รูปแบบของรัฐที่เป็นราชจักรหนึ่งเดียวที่แบ่งแยกไม่ได้
ครับ
แต่หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยแก้ได้ เพียงแต่ว่าถ้าจะแก้นะครับเมื่อผ่านวาระสามแล้วต้องทำประชามติซะก่อนถึงจะทูลผ่านประชามติถึงทูลเกล้าได้ แต่ผมเรียนนะครับว่าอาจารย์มีชัยท่านก็แก้หมวดหนึ่งหมวดสองนะครับ มีแต่สสรปีห้าสิบนะครับที่ไม่ได้แก้หมวดหนึ่งหมวดสองของรุ่นสี่สิบ
ครับ
เพราะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับหมวดหนึ่งหมวดสองของรัฐธรรมนูญสี่สิบกับห้าสิบ แต่อาจารย์มีชัยครับก็ไปแก้หมวดหนึ่งหมวดสองของหมวดห้าสิบครับ ง่ายๆคือหมวดหนึ่งหมวดสองนี่มีการแก้มาแล้วอาจารย์มีชัยก็แก้แก้เยอะด้วย นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการห้ามแก้ ประเด็นคือจะแก้อย่างไร นะครับซึ่งบุญห้ามแต่เพียงว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข กับรูปแบบของรัฐที่เป็นราชจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ในห้ามแก้ นะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะแก้ก็ต้อง ถ้าจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสองในเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับระบอบการปกครองแล้วก็รูปแบบของรัฐเนี่ยท่านไม่ได้ห้ามเพียงแต่ต้องทำประชามติซะก่อน
ครับ ครับ เอ๊ะอาจารย์จะถ้าเกิด
แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยกับประชาชนเขาเห็นต่างกันอยู่ ซึ่งเห็นต่างกันเนี่ยพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยก็จะเห็นเหมือนกันมากกว่าในเรื่องนี้โอกาสที่
ครับ อืม
เมื่อพรรคเพื่อไทยเขาปล่อยมือ นะครับเดินคนละทางกับพรรคประชาชนแล้วก็ต้องมาจับมือกับภูมิใจไทยเนี่ยก็มีโอกาส ที่
ครับ
ภูมิใจไทยจะร่วมมือได้มากกว่าที่จะชวนภูมิใจไทยมายกมือให้กับร่างของพรรคประชาชน
ครับ
ก็ต้องติดตามตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
อาจารย์ถ้าเกิดว่า ที่สุดแล้วแก้ไม่ได้เลยนะรัฐธรรมนูญนะ มันจะมีผลกับการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยที่จะมาถึงไหม หรือว่า
อ๋อพรรคเพื่อไทยเขาต้องบอกว่า
ยังไงครับ
เขาเขาก็แก้ เขาไม่ใช่ไม่แก้
แต่ไม่สำเร็จเนี่ย
แต่ไม่แต่ว่าเขาพยายามแล้วแล้วผมคิดว่าเขาก็ต้องทำให้มีผลงานบางอย่างออกมานะ
อืม
เขาก็ต้อง
ผลงานจากเรื่องนี้เหรอ
ในสองปีที่เหลือเนี่ยผลงานจะเกิดขึ้นด้วยการจับมือภูมิใจไทยครับ
เพื่อแก้รัฐธรรมนูญให้ได้
ใช่ครับ แล้วก็จะได้สวด้วยเขาต้องมีผลงานก็ต้องแก้บางอย่างได้ครับแน่นอนเนี่ยไม่งั้นที่แถลงไว้กับประชาชนก็จะกลายเป็นว่า ไม่ได้ทำแล้วอย่าลืมนะครับว่าพรรคเพื่อไทยต้องทำแน่ๆฮะ แต่ทำอะไรบ้างนั่นเองต้องติดตามดูกันต่อไปทำยังไงนะต้องติดตามดูกันต่อไม่ทำไม่ได้นะครับ เพราะถูกตั้งคำถามแล้วว่าทำไมถึงมาไม่ทำไมให้องค์ประชุมล่ม
อ่า
เหตุผลก็บอกว่าให้ล่มเพราะว่าต้องการหยุดไว้ก่อนถ้าเดินหน้าต่อไปยติจะตก
จะได้ไปต่อจะได้ไปต่ออย่าง
แล้วมันต้องเริ่มต้นใหม่มันใช้เวลานาน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหยุดไว้ก่อนถ้าไปต่อเนี่ยมันจะล่มก็หยุดไว้ก่อนเพื่อจะไปต่อให้ได้ต้องหยุดไว้ก่อน ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะถูกมองนะครับว่าไม่เอาจริงในเรื่องนี้แล้วหาเสียงคราวหน้าก็จะลำบาก ดังนั้นเนี่ยเขาต้องทำอะไรบางอย่างแน่นอนครับ
ครับทีนี้พรรคประชาชนเนี่ย
ก็คือ เราจะเราอย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับรอดูพรรคเพื่อไทยเขาดีกว่า ว่าที่ว่าหยุดไว้ก่อนเพื่อให้แก้ได้เนี่ยเขาคือจะยังไงฮะต้องรอดู
พรรค ครับ พรรคประชาชนก็เดินหน้าเต็มที่แล้วแก้ไม่สำเร็จจะไปผลกับการเลือกตั้งไหม ทำจริงทำจังแต่ทำไม่ได้
เอาเขาได้ลงมือทำแล้วนี่เพียงแต่ว่าคำในคำอธิบายของพรรคเพื่อไทยก็อธิบายว่าเขาเนี่ย เอ่อเห็นว่าเดินหน้าต่อไปก็ไม่สำเร็จจึงหยุดไว้ก่อน
ครับเขาอธิบายกับประชาชนแล้ว
แต่นี้ก็ต้องมาดูต่อไง ว่าหยุดไว้ก่อนเขาทำอะไรเพื่อให้แก้ได้
ครับ
ส่วนพรรคประชาชนเนี่ยเขาเขาเดินหน้าเต็มที่แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเอ่อ ไม่ยอมไม่ทำให้องค์ประชุมล่ม
ไม่ ไม่ยอมให้อ่า
อ่าสวไม่ยอมไม่ให้องค์ประชุมไม่ยอมให้หมายว่าทำให้องค์ประชุมล่ม ไม่ไม่ยอมผมพูด อย่างนี้ฮะ
ครับ
พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทยและสว ไม่ยอมให้ประชุมต่อเขาใช้คำอย่างนี้
ครับ
โดยการทำให้องค์ประชุมล่ม
ก็
อันนี้คือคำอธิบายของพรรคประชาชน
คือทำแล้วทำที่สุดอ่าครับ
ส่วนภูมิใจไทยเหรอ ภูมิใจไทยเขาอธิบายได้นะครับ แม้ว่าเขาไม่มีนโยบายในเรื่องนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่เขาอธิบายได้ เพราะเรื่องนี้ขัดคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ไม่อยากเสี่ยง
คุณวิสุทธิ์ครับนึกไว้เลยครับว่าทุกพรรค เขามีคำอธิบายแล้วครับ พรรคที่จะเหนื่อยหน่อยคือพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทย
ครับ เพื่อไทย
นะครับต้องดูครับว่าเขา หยุดไว้ด้วยการทำให้องค์ประชุมล่มเนี่ยเพื่อให้แก้ได้เนี่ย นะครับคนก็จะจับตาดูไงทำให้แก้ได้ทำยังไง
ครับ
ครับตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยครับที่คนจับตาดูครับ
เอ่อที่เหนื่อยที่สุดคือประชาชนนะประชาชนที่เป็นประชาชนนะไม่ใช่พรรคประชาชนนะ
ครับ
เมื่อไหร่จะทำจริงเมื่อไหร่จะเอาจังทำไมเล่นเกมมาจัง <laughs> นี่คือของจริงคือประชาชนนี่เหนื่อย
คือคือ
นะ
เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า เอ่อ รัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ยมันออกแบบไว้ให้ แก้ไม่ได้หรือแก้ยากมาก
แก้ยาก แก้ยากอืม
ปัญหามันอยู่ที่ รัฐธรรมนูญหกสิบไปล็อกเอาไว้ครับ เราก็ลงประชามติให้มันผ่านมาเองด้วยมือของเราด้วยแหละใช่ไหมล่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับถ้าตอนนั้นแบบใจแข็งๆนะโอ้โหอย่าเอาเลย นะครับ
ตอนนั้นก็เอา
แต่เราก็เห็น
เอาให้เอาให้ผ่านไปก่อนมาแก้ทีหลังเออ
แต่เราก็เห็นไม่ใช่แล้วว่า อ้าวผมก็ไม่อยากจะไปโทษประชาชนนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับว่าก่อนลงประชามติสองวันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านแถลงนะครับให้รับเถอะ
ครับเอาไปเถอะ
ท่านจะไม่สืบทอดอำนาจคุณพิสุทธิ์ไปหาดูคำสัมภาษณ์เลย ห้าสิงหาคมสองห้าห้าเก้า
แต่ปรากฏว่า ปรากฏว่าท่านก็ไม่สืบทอดเป็นคนมารับช่วงต่อ
บอกคล้ายๆกับว่ารับไปก่อนแล้วมาแก้ทีหลัง ก็รับไปแล้วนะครับหนึ่งก็สืบทอดอำนาจ
ครับ
ถูกไหมฮะ
เรียบร้อยอ่า
สอง ที่บอกจะไว้แล้วมาแก้กันก่อนแล้วมาแก้ทีหลังก็แก้ไม่ได้นึกออกไหมครับ
ใช่
แต่ต้องเข้าใจว่าเราเองก็ผมจะพูดว่าเราถูกหลอกดีไหมเนี่ยจะแรงไปไหม
แล้วที่แปลกก็คือ
มันก็ทำนองนั้น
ก็ก็ ก็เป็นไปได้ที่แปลกก็คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็รับรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหารมาใช้ต่อ <laughs> นะอาจารย์
ครับ
เราไม่มีเวลาอาจารย์โทษทีเราคุยกันต่อวันจันทร์หน้านะครับขอบพระคุณอาจารย์
เดี๋ยวเรามาคุยต่อวันจันทร์หน้าครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลครับอาจารย์สวัสดีแล้วนะฮะ
ครับผม ครับสวัสดีครับครับ